ทรายเห็นป่ะฮะมันเหมือนแบบได้ของแบบพับ โอ้ โอ้โหหวัดดีฮะ <laughs> ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะได้ผลผลิตเร็วขนาดนี้เหมือนกันอ้าวหวัดดีฮะยังไม่ต้องไปสนใจมันฮะขุดๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็แร่ทองเย้ ขอโทษครับ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเปิดซีรีส์ใหม่ฮะ OneBlock นะฮะซึ่งไอ้เจ้า mod OneBlock เนี่ยฮะมันจะมีบล็อกวิเศษอยู่1บล็อกฮะที่เราสามารถทุบมันกี่ครั้งก็ได้แล้วมันจะให้ผลผลิตเราออกมาเยอะมากฮะซึ่งมันก็เคยมีเป็นพวก Data Pack มาแล้วทีหนึ่งฮะแต่ว่านี่ฮะเป็น Minecraft Mod ฮะซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันฮะตั้งชื่อโลกนิดนึงนะฮะตั้งชื่อว่าอะไรดีฮะ OneBlock แล้วกันนะฮะโอเคกด Create New World ได้เลยนะฮะซึ่งเอาจริงไอ้เจ้า OneBlock เนี่ยฮะมันก็เป็นกระแสมาอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าแบบเอ้ยพี่เล่น OneBlock หน่อยคือจริงๆผมขี้เกียจเล่น Data Pack นะแต่พอดีเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็น mod ก็เลยแบบเอ้ยน่าสนใจก็เลยแบบลองเล่นดูแล้วกันฮะแล้วก็บวกกับที่เอาชีวิตรอดของผมไม่รู้จะสร้างอะไรเพิ่มเติมนะฮะย้ำว่าค่อนข้างแบบขี้เกียจนิดนึงอะไรเงี้ยฮะโอเคน่าสนใจครับอู้ OneBlock at 40โอเคครับนี่เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่คือบล็อก OneBlock ของเราใช่ไหมฮะโอเคฮะรอบข้างตรงนี้เนี่ยฮะของเราจะยังไม่สามารถทุบได้โอเคป่ะฮะคือมันทุบไม่ได้แต่ว่าตรงนี้ฮะเราสามารถทุบได้น่าสนใจแล้วมีไอเทมอะไรเพิ่มเติมด้วยเนี่ยอู้ mod จักรวาล น่าสนใจแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเล่นจักรวาลเลยฮะเอาจักรวาลนี้ให้รอดก่อนอย่าเพิ่งไปแบบจักรวาลดาวทางช้างเผือกอะไรมันเล่นยังไงเนี่ยโอ้ อู้มันซูมได้โอ้เล่นไหมครับมาตั้งนานเพิ่งรู้นะเนี่ยโอเคฮะมันสามารถค้นหาอะไรพวกนี้ได้อันนั้นเอาไว้ก่อนละกันฮะอยู่จักรวาลนี้ไปก่อนแล้วก็ material and you ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเหมือนกันฮะมีอะไรอีกฮะ blueprint pack โอเคนะได้ไอเทมอะไรออกมาเยอะมาก มีอะไรอีกฮะมี quest book นะฮะโอ้เปิดสมุด quest ดูสักนิดนึงดีกว่าฮะมี quest อะไรบ้าง getting start แล้วก็อ๋อว้าวมีแร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะน่าสนใจ <laughs> เรามาเริ่มจาก getting start ก่อนเลยแล้วกันฮะกด let's start ป๊อก ถ้า you have create party โอเคฮะเราเล่นคนเดียวดังนั้นเราไม่ต้องปาร์ตี้อะไรกดปุ๊บ โอ้โอเคครับเสียงดังเสียงดังฟังชัดดี เรากดออกไปไหนดูซิอู้มีอะไรเพิ่มเติมด้วยนะฮะเขาให้เราสะสมดิน128ก้อน What the mail โอ้มันจะต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะเอาได้เราก็ทุบไปแบบนี้นะฮะเห็นป่ะฮะพอเราทุบเนี่ยฮะมันก็จะมีบล็อกออกมาเรื่อยๆลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะเราก็ทุบทุบทุบบางครั้งมันก็จะมีบล็อกที่ไร้สาระเช่นไอ้เจ้าใบไม้เนี่ยถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็ไม่มีประโยชน์นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้เพื่ออะไรและในตัวนะฮะมันจะมีไอเทมอีกหนึ่งชนิดฮะนั่นก็คือ Analyzer นะฮะ ก็คือเอาไว้ดูว่าแบบตัวเนี้ยเราทุบไปแล้วทั้งหมดกี่บล็อก อย่างตัวเนี้ยเราทุบไปแล้ว6บล็อกใช่ไหมโอเคฮะ เราเช็คอีกรอบนึง เราทุบไปทั้งหมด7บล็อก และเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันจะเขียนอยู่ว่า flat land คือพอเราทุบไปเยอะๆเนี่ยฮะ มันจะมีเหมือนแบบอัปเกรดอะไรประมาณเนี้ย อย่างตอนเนี้ยเราอยู่แบบบริเวณเบื้องบนใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดสมมติเราทุบไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ เราจะมีโอกาสได้ของดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ ดังนั้นเราจะต้องอดทนกัดฟันแล้วก็ทุบไปเรื่อยๆ ได้ดินทราย เห็นป่ะฮะ มันเหมือนแบบได้ของแบบพับ โอ้ โอ้โหหวัดดีฮะ <laughs> ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะได้ผลผลิตเร็วขนาดนี้เหมือนกัน อ้าวหวัดดีฮะ ได้วัวแล้วใช่ไหมอ่ะ เราควรจะขยายเกาะสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ ขยายเกาะก่อนแล้วกันนะหวัดดีวัว โอ้โห นายเกิดเร็วมากเลยนะเนี่ยแป๊บพี่วัวถอยนิดนึงนะ ถอยถอยถอยก่อน น้องน้องน้องไปข้างหน้าก่อน ไปข้างหน้าก่อน เกิดเร็วดีเหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ ขอตรงนี้นิดนึงนะฮะ แล้วก็ต่อบล็อกแบบนี้ โอเค อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ อย่าเพิ่งเดินลงโลกนะฮะ โอเคครับ เรามาทุบดินเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันฮะ ได้ clay ได้ทราย อ่าฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเราต้องทุบประมาณกี่ร้อยครั้งก็ไม่รู้นะฮะลองดูแล้วกัน ตอนนี้เราทุบไป 20 กว่าครั้งใช่ไหมฮะ เดี๋ยว สะสมไปเรื่อยๆ yeah อู้นี่ไงฮะ เห็นป่ะฮะ quest เสร็จไปอีกหนึ่งอันนี่ไง เราก็จิ้มที่ทราย แล้วเราก็กดปุ๊บได้ red ทราย red sand นั่นแหละฮะ อันนี้วัวเหรอฮะ อ๋อ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน และนี่คืออะไรฮะ สะสม clay ได้ฮะ สะสมไปเรื่อยๆ อู้สาหร่าย <laughs> ได้บล็อกสาหร่ายด้วยเหรอเนี่ย ปาดปัดปัดปัดเอาไว้กินได้นะฮะ ว่าแต่ว่า clay เนี่ยฮะ คือเขาต้องการที่มันเป็นบล็อกใช่ไหมดังนั้นเราอัดเป็นบล็อกแบบนี้แวบเย้สำเร็จ quest ไปเรียบร้อยครับ ได้รับ clay เพิ่มเติม และนี่คือเขาให้เราทำอะไรฮะ ให้หาทราย 10 อัน แล้วก็ clay อีก 10 อัน อัดได้นะฮะ เราเอา clay ไว้แบบนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาแบบ วัวเธอนี่ก็เกะกะ <laughs> นายนี่ก็เกะกะจริงๆเลยฮะ โอเคฮะ แบบนี้ เราได้ clay ครบเรียบร้อยใช่ไหมฮะ เราต้องหาทรายเพิ่มเติมฮะ ว่าแต่ว่าบล็อก OneBlock เรา อันไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะบล็อกเราอยู่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ OneBlock เราอยู่ไหน อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ อ๋อโอเคครับ มองไม่เห็น โอเคฮะ ทุบไปเรื่อยๆ เย่ เย่มันน่าจะมีแบบเอฟเฟกต์อะไรนิดนึงเนาะว่าแบบ เอ้ย ตรงเนี้ยฉันคือบล็อกวิเศษนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือบล็อกมันกลมกลืนมากเลยเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพอแบบเนี้ยบล็อกมันกลมกลืนจนแบบบล็อกอยู่ไหนก็ไม่รู้ เรามาตั้งคีย์ลัดกันสักนิดนึงดีกว่าฮะ คือเวลาเราจะเปิดสมุด quest เนี่ยฮะ เราจะต้องใช้หนังสือใช่ไหมฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลามาก ดังนั้นฮะ เราจะมาตั้งคีย์ลัดนิดนึง มาตรง control แล้วก็ search ไปว่า quest ปะอ่ะฮะ แล้วเราก็กดตัว L แล้วกัน ปอง กดดัน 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 <laughs> กดดัน นี่ไงฮะ กดตัว L ก็ได้เรียบร้อย เย่ดังนั้นไอ้เจ้าหนังสือ quest book อันนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปฮะ เราจะโยนทิ้งก็ได้หรือเราจะเก็บเอาไว้ก็ได้นะ แต่ว่าเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน มาทุบไปเรื่อยๆครับ เย้ ระหว่างนี้ขยายเกาะหน่อยดีกว่าฮะรู้สึกเกาะของเรามันคับแคบเหลือเกินตรงนี้คือจุดกึ่งกลางนะฮะดังนั้นฮะก็ตรงนี้1 2แล้วก็ตรงนี้1 2โอเคฮะขยายนิดนึงตอนนี้เรามีดินค่อนข้างเยอะแล้วฮะดังนั้นขยายมาฮะขยายมาใช่ใช่ใช่ขยายขยายขยายตอนนี้ผมกำลังแอบสงสัยฮะเราจะหา cobblestone ได้จากไหนฮะลอง search ดูซิ cobblestone มันจะมีวิธีการปั๊ม cobblestone ยังไงบ้างฮะวิธีการปั๊ม cobblestone ก็ ฮะ วิธีการปั๊ม cobblestone คือเอา cobblestone มาเผาเพื่อ นี่มันอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษนึกว่า cobblestone อ๋อ คงจะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะเอา cobblestone มาเผาแล้วจะได้ cobblestone โอ้โหนับว่าเป็นสูตร craft ที่ดีมากเลยอยากจะตบมือให้ล่วงหน้ามากเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ฮะใจเย็นๆวิธีการปั๊ม cobblestone ใช่ปะก็คือต้องใช้ pebbles หรือ pebbles หาได้จากไหนไหนดูสิฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก pebbles ปกติไอ้พวกเศษหินพวกเนี้ยฮะคือมันจะเกิดจากการที่เราแบบไม่รู้นะเอาความรู้จาก mod เก่าก่อนก็คือเราสามารถคลิกขวาที่ดินตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะเรา คลิกขวาไม่ได้ โอเค <laughs> สนุกละ กด shift และคลิกขวา และแมวเราสามารถปั๊ม cobblestone ได้ในค่ำคืนแรกๆแล้วเหรอเนี่ยโอเคครับอย่างนี้ก็สวยงามดิโอ้แล้วผมเอาดินไปขุดตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วอะไม่ใช่ดิคือเอาดินไปถมพื้นเรียบร้อยหมดแล้วอะเสียดายอะโอ้โอเคฮะเราเอา cobblestone ออกมาแบบนี้นิดนึง ยอดเยี่ยมฮะได้ cobblestone เรียบร้อยขยายเกาะกันได้อย่างรวดเร็วคราวนี้เวลาเราขยายเกาะเราก็ไม่ต้องงอไอ้เจ้าบล็อกตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะวัวเนาะแต่ตอนนี้ผมรำคาญวัวมากเลย <laughs> เดี๋ยวทำไงกับวัวดีอะ ขยายเกาะก่อนแล้วกันนะฮะขยายขยายขยายผมขออนุญาตเนรเทศวัวมา ไม่ใช่ขอเก็บบล็อกดินตรงนี้นิดนึงไม่ดินลงไปแล้ว ไม่โอเคครับได้ฮะเย้ <laughs> ดินมันแพงดิน หรือว่าเราไม่ควรทุบ หรือว่าเราควรปล่อยให้มันอย่างนั้นต่อไปแล้วกันเนาะจนกว่าเราอนาคตจะแบบปั๊มดินได้อะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะใช้หินต่อไปฮะอ่ะเราก็แปะไปแปะไปแปะไปเราจะเนรเทศวัวมาบริเวณขอบๆตรงนี้หน่อยละกัน ใช่ฮะ mod อันนี้เนี่ยฮะมันสามารถวางบล็อกแบบพิเรนได้ด้วยฮะดูตรงนี้เห็นป่ะฮะอันนี้ก็คือเหมือนแบบ cursor เมาส์ปกติแต่ถ้าเกิดสมมติเราเล็งมาตรงนี้เห็นป่ะฮะมันจะมีเครื่องหมายเหมือนแบบมากกว่าน้อยกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราสามารถวางบล็อกบล็อกแบบนี้ได้คือเหมือนเราสามารถเอื้อมไปที่กลางอากาศแล้วเราก็วางเนี่ยอย่างนี้ได้เลยเหมือน Minecraft Bedrock เลยโอเค cobblestone ได้เพิ่มเติมแล้วเยี่ยมนะเราก็ต้องมานั่งปั๊มดินแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆดิน clay ทรายดิน clay ทรายแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะซึ่งขั้นตอนตอนนี้ฮะเราจะต้องทุบตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอของดีโอเคป่ะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้วฮะ โอ้หวัดดีฮะ <laughs> มีโอกาสได้แกะด้วยโอเคนะเราจะเอาแกะไว้ตรงขยับนิดหนึ่งแกะจ๋าแป๊บนึงนะครับผมขอฝากแกะไว้ตรงนี้อย่างนี้งี้งี้นะฮะคือนายน่ารำคาญมากเลยขอฝากไว้แป๊บหนึ่งนะฮะนี่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่นี่จึ๊บจึ๊บโอเค ฝากไว้ก่อนคือมันก็แบบเดินไปเดินมาอะไรอย่างงี้ไงมันน่ารำคาญฮะวัวเหมือนกันนายมาอยู่มุมตรงนี้เลยนายไปอยู่ตรงนู้นนายไปอยู่ตรงนู้นนี่อะไรอยู่ โอ้ what the mail มันคืออะไรอะฮะ อ้าว มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าถามนะครับผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวัวจ๋ารบกวนไปตรงข้างหน้านิดนึงนะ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 มาข้างหน้าตรงนี้ข้างหน้าตรงนี้ใจใจใจเข้าไปข้างหน้า ใจใจใจกึบแป๊บหนึ่งนะฮะเงียบเงียบอายดินหมดแล้วอู้เจอกล่องอะไรอีกด้วยอันนี้คือกล่อง dirt chest อ่ะโอเคครับเขาเนี่ยเราได้ดินสมใจอยากเลยโอเคทุบแล้วฮะตอนนี้เราได้ dirt chest ในลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะฟึบ เมื่อเราขุดไปประมาณ105ครั้งเราจะเจอกล่องดินโอเคนับว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะทุบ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  แล้วเราก็ได้ดินอีกรอบหนึ่งไหนดูซิเรา level up แล้วหรือยัง ยังไม่ level up ฮะมาเราได้ดินเรียบร้อยอ่ะเราก็อุดวัวตรงนี้นิดนึงอุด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 ต้องขออภัยในค่ำคืนแรกๆด้วยนะฮะมันอาจจะมืดนิดนึงเพราะอะไรฮะเราไม่มีไฟเห็นป่ะฮะมันมืดตึ๊ดตื้อเลยอ่ะอู้อันนี้ได้ item อะไรด้วยเนี่ยฮะถ้าเกิดสมมติเรา clay ครบเราจะได้ที่ปลูกต้นไม้อ่ะโอเคสวยงามฮะเราได้ที่ปลูกต้นไม้เราเอามาฝากไว้ตรงนี้นะฮะฝากเอาไว้ก่อนคือไอ้ที่ปลูกต้นไม้อันนี้เนี่ยฮะ เรายังไม่มีต้นอ่อนดังนั้นก็ฝากไว้ก่อนแล้วกันอู้เราได้ต้นอะไรด้วยเห็นป่ะเราได้ต้น sweet อะไรเนี่ย มี2ต้นนะเนี่ยฮะมี blossom แล้วก็ blossom เราจะปลูกต้นไหนดีฮะเอาสักต้นหนึ่งแล้วกันฮะจำจีผลไม้แตงไทยแตงกวาแปะปลูกไปมั่วๆก่อนแล้วกันมันคือต้นอะไรไม่รู้นะฮะเอ้านี่ไงเรามี oak sapling ด้วยอ่ะปลูกไปรอไปฮะโอ้โหใช้เวลาตั้ง2นาทีกว่าจะโตแต่เร็วมันช่างยาวนานเหลือเกินนี่ไงเรามีต้นอ่อนอยู่นี่ไงเราแปะได้ไหมเราแปะแล้วเรากด shift กด shift ไม่ได้หรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตทุบบล็อกไปเพิ่มเติมก่อนแล้วกันฮะถ้ามีอะไรตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอ้ตอนนี้เราเจอไก่อีกแล้วอ่ะโอเคครับเราจะฝากไก่ไว้ตรง ฝากไก่ไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง thank you แล้วเราก็เจอ dirt chest อีกแล้วนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราได้ทำ ปุ๊บโอเคครับเราได้ dirt chest มาตั้ง2อันแน่ซึ่งไอ้เจ้า dirt chest เนี่ยฮะบอกตามตรงมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะก็คือไอ้เจ้า dirt chest เนี่ยฮะมันสามารถใส่ได้แค่ บล็อกเดียวและมันใส่ได้แค่ดิน มันมีประโยชน์ตรงไหนเนี่ยฮะเราไม่สามารถเอาของอื่นไปใส่ได้นะหินอย่างนี้ใส่ไม่ได้โอ้โหดูชื่อ item ซะก่อนครับ dirt chest 9,000 ใส่ได้แต่ดินตอนแรกก็นึกว่าแบบเอ้ยใส่ดินได้ตั้ง 9,000 ชิ้นปรากฏชุดเดียวไหนดูซิมี quest อะไรน่าตื่นเต้นบ้างนะครับตอนนี้เราทำ quest ดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดรับของรางวัลเย่แล้วก็ได้ใบไม้เย่ไม่ถึงต้นอ่อนรับของรางวัลรับของรางวัลรับของโอ้ยหลกจอจังรับของรางวัลรับของรางวัลรับยังไม่ได้ ตรงนี้รับของรางวัลเย่อู้มีกล่องพิเศษอีกหนึ่งกล่องฮะอันนี้น่าสนใจมันคือกล่องอะไรอะว้าว โอ้เราสามารถหาน้ำได้แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะสวยงามแล้วเราก็มีไม้ใช้แล้วแล้วเราก็มีต้นอ่อนแล้วว้าว I feel good ดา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 ซึ่งถ้าให้ผมเดานะฮะไอ้เจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยฮะพอเราทุบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยฮะเราก็จะได้อัปเกรดของใหม่นะฮะคือตอนนี้ฮะเราอยู่ขั้นที่เท่าไหร่ฮะเราอยู่ขั้นที่เอ้ยนี่ไงเห็นป่ะฮะด้านซ้ายตรงนี้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ฮะ199เห็นป่ะฮะดังนั้นถ้าเกิดสมมติเราทุบอีกหนึ่งอันมันจะกลายเป็น2ย้อยแล้วเราก็จะได้ของที่ดีกว่าเดิมตื้อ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  ดปุ๊บอู้ นี่ฮะอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืนอ่ะ น่าเศร้ามาทำให้โลกของเราสว่างไสวกันดีกว่าฮะอันดับแรกฮะเราก็จะเอามาทำ cobblestone แบบนี้ก่อนอ่ะ เรามีไม้แล้วใช่ไหมฮะทำ crafting table เลยฮะ crafting table เย่แปะไว้ตรงนี้ทำเตา furnace ฮะ ปึ๊ด และหลังจากนั้นเราก็จะทำไฟฮะเอาเชื้อเพลิงมาเผานิดนึงนะฮะแป๊บหนึ่งนะเอาเชื้อเพลิงไปเผาแบบนี้นิดนึงเราก็ทำเป็นไม้แพงแล้วก็แบบนี้รอสักครู่ฮะ ได้ถ่านเรียบร้อยครับแล้วเราก็ทำไฟแบบนี้ ถ่านหายตึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วโลกของเราก็สว่างไสวตบมือ <laughs> สุดยอด ค่ำคืนแรกในที่สุดฮะเราก็มีแสงสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเราจะแปะมันให้ทั่วเกาะแบบนี้เลยครับเย้แต่ว่าบล็อกมันสีแปลกๆดีเหมือนกันนะเนี่ยฮะสีเขียว มันคือสถานะอะไรดูแป๊บมันคือบล็อกอะไรบล็อก farmland อ๋อน่าจะมีของที่ดีกว่าเดิมไหนลองทุบดูซิมีอะไรบ้างอู้แตงโม <laughs> มีแตงโมด้วยโอเคแล้วก็มีบล็อกหญ้ามีแตงโม มีบล็อกดินแล้วก็บล็อกอะไรเนี่ย potato potato นะฮะเราก็ได้มันฝรั่งมาอ่ะ ตอนนี้ของในตัวเริ่มเต็มอีกแล้วฮะทำกล่องเก็บของดีกว่าฮะกล่องเก็บของ oh no oh oh no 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 ขอโยนของทิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะปิ้วแล้วก็ทำกล่องเก็บของปุ๊บปิ้ว ปิ้วปิ้วเอ้ากล่องเก็บของก็มีอยู่แล้วนี่หว่ามองไม่เห็นขอโทษฮะตาถั่วเอ๊ะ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 มองไม่เห็นเหมือนกันเอ๊ะเอ๊ะตาถั่วเอ๊ะผมนี่แหละตาถั่วทำกล่องเก็บของเพิ่มเลยก็ได้ฮะไหนๆก็แล้วฮะกล่องเก็บของโอเค แป๊บหนึ่งนะ โอ้ กล่องเก็บของไม่เหมือนกันอีกทำไม ทำไมทำไมทำไม ทำไมทำกล่องเก็บของแบบง่ายๆกันไม่เป็นหรือไงเนี่ยฮะไหนดูสิฮะกล่องเก็บของธรรมดาทำไง อ๋อก็คือเอากล่องอันนี้มา craft อีกทีนึงโอเคได้ฮะแป๊บหนึ่งนะฮะทุบแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็มา craft แบบนี้ก็ได้กล่องเก็บของธรรมดาโอ้เย่ เก็บของที่ไม่จำเป็นเอ๊ะตรงนี้เราทุบได้ไหมหรือเราคลิกขวาอ๋อเราคลิกขวาได้อ๋อโอเคแล้วเราก็ได้ stick มานะภาคภูมิใจมากเราทำเครื่องมือกันดีกว่าฮะเครื่องมือสิ่งนี้เลยมันคืออะไรมันคือ pickaxe ของเรานั่นเองครับเย้ นะครับคืนแรกได้ pickaxe ไปที่เรียบร้อยแล้วอ่ะตบมือตบมือตบมือ <laughs> อ่ะแล้วยังไงกับชีวิตต่อตอนนี้ฮะเราต้องขยายเกาะให้ใหญ่กว่าเดิมโอเคป่ะฮะเพราะตอนนี้ฮะดูสิ่งมีชีวิตเราสิฮะตอนนี้เรามีไก่เรามีวัวเรามีแกะแล้วเรามีไก่อีกตัวหนึ่งซึ่งไก่อีกตัวหนึ่งไปเที่ยวไหนแล้วว่าผมOh no ผมจำได้ว่าผมมีไก่2ตัวไม่นะ ไก่ลงโลกไปแล้วเหรอใจเย็นนะฮะไก่อีกตัวหนึ่งไม่ ไก่หายไปแล้วเอ๊ะหรือว่าไก่มันมารวมอ๋อ ไก่อยู่นี่ไก่อยู่นี่ไก่อยู่ในคอกวัวโอเคโอเคโอเค ตอนนี้ฮะเรามีไก่ทั้งหมด2ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่าเราจะทำไงกับมัน อย่าเพิ่งทำอะไรกับมันเลยฮะฝากไว้ก่อนอันนี้กองข้าวใช่ไหมฮะกองข้าวทำอะไรได้บ้างปุ๊บ ได้ต้นข้าว organic compost มี item แปลกๆอีกเยอะเลยเนี่ยก็แง่แหละฮะมันเป็น Minecraft mod ไหนดูซิมันทำอะไรได้บ้างฮะเราลองกด use ดูซิสามารถหมักแล้วก็ได้เป็น เป็นดินที่น่าสนใจโอเคโอเคน่าสนใจฮะอ่ะมีข้าวให้ด้วยฮะเอ้ยเวอร์ชันนี้โอเคนะเนี่ยฮะมันมีอัปเกรดอะไรด้วยอะไรเนี่ย มาเจนต้าโอ้ ของเยอะดีจริงๆข้อเสียของการเล่นไอ้เจ้า OneBlock เนี่ยฮะก็คือมันจะมี item อะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดฮะแล้วเราก็ต้องมานั่งคอยเก็บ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 แบบนี้แหละยังไงก็ตามฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บพวกเศษหินตรงนี้แป๊บหนึ่งครับผมอยากจะขยายเกาะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ แล้วตอนนี้ฮะเราก็ขยายเกาะของเราให้ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆฮะเนี่ยผมชอบระบบวางบล็อกอันนี้มากเลยเห็นป่ะเนี่ยคือเราไม่ต้องแบบมานั่งเล็งแบบเนี้ยเนี่ยที่ผ่านมาเราก็ต้องมานั่งเล็งแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเราก็เล็งแบบนี้อะไรเงี้ยอุ้ยเสียเวลาฮะวางกลางอากาศแบบนี้ได้เลยฮะนับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยและไม่พอนะฮะเราสามารถเล็งวางบล็อกข้างล่างตัวนี้ได้ด้วยเห็นป่ะฮะมันจะมีเครื่องหมายเหมือนแบบอะไรนะเครื่องหมายแบบวงเล็บสี่เหลี่ยมๆเห็นป่ะฮะเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดสมมติวางปกติมันก็จะแบบนี้ใช่ไหมแต่พอมีเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยมๆแบบเนี้ยฮะวุ๊ดเห็นป่ะฮะสามารถวางข้างล่างได้ด้วย แต่ว่าเรายังไม่ต้องการฮะทุบๆๆวางให้ดูเฉยๆโอเค วางบล็อกแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะแล้วเราก็จะทำฟาร์มต้นไม้ให้ใหญ่มากขึ้นฮะเพราะอะไรฮะคือไอ้เจ้า mod pack อันนี้เนี่ยฮะมันไม่มีกดปุ่ม shift รัวๆเข้าใจไหมคือถ้ามันมีปุ่ม shift รัวๆอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะสามารถแบบปลูกต้นไม้ได้เยอะๆไงแต่ปัญหาคือมันไม่มีปุ่ม shift รัวๆเราก็ต้องมานั่งแบบ ลำบากกับชีวิตอะฮะเนี่ยก็ต้องมานั่งวางแหมะแบบนี้อะชั่วคราวฮะวางแหมะไปฮะฟาร์มชั่วคราวฮะฝากไว้แป๊บนึงอะแบบนี้ เรามีต้นอ่อนอะไรบ้างเนี่ยเรามีโอ๊กใช่ไหมอ่ะปลูกไปเลยฮะ ปาบปาบปาบมันต้องมีต้นไม้สักต้นแหละฮะที่ภายในคลิปนี้มันจะต้องโตเห็นป่ะเนี่ยเราปลูกไว้ตั้งหลายต้นมันต้องมีสักต้นต้องมีสักทางต้องมีสักทางแล้วระหว่างเราต้นไม้โตเราก็มานั่งทุบไอ้เจ้านี่รอกันไปก่อนฮะปัก ปัก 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 รู้สึกเราจะได้แตงโมค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะเนี่ยแตงโมแตงโมก็อย่างน้อยก็เป็นอาหารที่ดีนั่นแหละฮะในช่วงแรกๆโอเคฮะฝากไว้ก่อนอู้ฟักทองเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจฮะฝากไว้ก่อนเลยเย่ อะไรเนี่ยฮะมี item อะไรอีกแล้วเนี่ย item อะไรน่าจะเป็น item ผักมั้ง <laughs> ไม่ item อะไรไหนดูสิ กระหล่ำเหรอ อ๋อกระหล่ำปีหัวผักกาดอะไรอะไรสักอย่างนั่นแหละครับผมไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นมีอะไรเนี่ยมี tomato นะฮะมะเขือเทศเย้ รู้สึกมันเป็นยุคของเกษตรกรรมจริงๆนะเนี่ยอู้อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ในขั้นของแร่แล้วใช่ไหมเนี่ย Underground ตายแล้วฮะสนุกแล้วฮะแล้วรู้ป่ะว่าไอ้เจ้าขั้น Underground เนี่ยฮะ เอาอุปกรณ์วัดหายไปไหนอุปกรณ์วัดอยู่นี่โอเคครับลองดูสิฮะ Underground อยู่ในการขุดที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าไอ้พวก Underground เนี่ยฮะเวลาเราขุดไปเนี่ยมันจะมี monster ออกมาบ้างหรือเปล่าคือผมเคยได้ยินมาผ่านๆนะฮะว่าไอ้พวก Minecraft OneBlock เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ monster ออกมาด้วยน่ากลัวมันจะมีอะไรออกมาใส่เราไหมเนี่ยแล้วนี่เราจะขุดได้หรือเปล่าลองดูฮะขุดได้ไหมขุดได้นะฮะอู้ทองนี่แหละครับปัญหา <laughs> ที่ขุดหินของเรามันขุดทองไม่ได้นะฮะ อดขุดทองเลย <laughs> อ๋อคนละขุดกันนะขอโทษก็ขุดแบบเสียๆไปเลยแล้วกันนะฮะน่าเศร้าไม่นะทอง เดี๋ยว เอ๊ะขุดได้ด้วยเหรอ เหรอ อ๋อแป๊บหนึ่งนะฮะมาที่ตรงนี้ได้ทองโอ้ และนี่อะไรเนี่ยแร่ยูเรเนียมใช่ไหมอ่ะขุดไปอ่ะแกนิก andesite อ่ะไอ้นู่นอ่ะแร่อะไรอีกเนี่ย manganite แร่อะไรไม่รู้แปลกๆยังไม่ต้องไปสนใจมันฮะขุดไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็แร่ทองเย้ ขอโทษครับ <laughs> Oh no what the mail โอเคสนุกสนานไหมล่ะครับบอกแล้วว่าจะมี monster ออกมาเอ้า no ขอโทษที่ทำให้เสียงดังนี่แน่โอ้เป็นรูเลยแปะแปะแปะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆโอ้โหเอาไก่แหกแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ ตายแล้ว creeper มันออกมาได้ไงอะ น่ากลัวน่ากลัว โอ้โหต้องเอาแมวมาคุ้มครองแล้วล่ะกึบนะน้องหลอดเราเอ้ยใช่หายไปนานถามว่าจะซักแล้วหรือยังยังไม่ได้ซักฮะเอาไปปัดฝุ่นมาเนี่ยหลอดช่วยหน่อยดีคือ creeper มันออกมาเห็นไหมเนี่ยน่ากลัวหลอดช่วยไล่ creeper หน่อยดีแมวกลัวนะฮะเป็นแมวที่ creeper ไม่กลัวนะฮะโอเคฮะขุดอีกสักรอบฮะถ้า creeper ออกมาทีผมจะปิด episode เลยนะเดี๋ยว มันขุดได้จริงปะเนี่ยเอ้า โอ้ hardened stone โอเคครับเป็นหินที่แข็งมากผมว่าเราคงจะต้องลำบากกับชีวิตแล้วล่ะเราต้องหาที่ขุดที่ดีกว่านี้แล้วล่ะคือที่ขุดหินอันนี้นะน่าจะลำบากกับชีวิตอะอู้ต้นไม้โตเรียบร้อยครับสวยงามอ่ะขอตัดต้นไม้อีกสักนิดนึงแล้วกันฮะก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้ฮะได้แร่โอเค ได้แร่ขอบคุณคือคนทำ mod ฮะอย่าเอา creeper มาใส่อย่างนี้ได้ไหมออกมาช่วงแรกๆแบบนี้แมวตกใจโอเคฝากไว้ก่อนฮะแบบนี้เย่แล้วเราก็จะทำขวานแล้วเราก็จะไปตัดไม้ใช่เลยอ่าฮะอ่าฮะ เย่ เย่เย่อู้ใบไม้ร่วงเร็วมากใบไม้ร่วงเร็วไม่โอ้ย sapling ร่วงไปแล้วอ่ะยังเหลือหลอดโอเคฮะเราเหลือ sapling อยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะเราควรจะทำพื้นให้มันใหญ่ๆทำพื้นให้มันกว้างๆแป๊บนะฮะคือเราต้องขยายไปที่อื่นแล้วล่ะฮะเราต้องย้ายสัตว์ตัวนี้ไปที่อื่นด้วยแหละเพราะตอนนี้ฮะเวลาเราขุดไอ้เจ้าบล็อกเดียวของเราเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเนี่ยไอ้เจ้าบล็อกเนี่ยฮะมันจะมีโอกาสที่ monster ออกมาได้ทุกเมื่อดังนั้น เราต้องย้ายสัตว์ออกไปในอนาคตฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์ใหม่อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย